กัดนะ กัด โอ้โห สวัสดีครับนาทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะเนย Tananuruk Street Fishing วันนี้ข้างหลังตลาดเทศบาลห้านะครับหมายวันนี้มาเปิดหมายตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มตีจากตลาดไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้ว เป็นฤดูการหาช่อนอย่างชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดู อะไรเดี๋ยวลองมาดูว่าการหาช่อนจะเป็นยังไง จะได้แต้มหรือไม่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมมาดูผลงานกัน ดูหมายหน้าหมาย อุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ แต่ว่า Street เอส วี ที ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่งหก นะครับ ตัวนี้ ไอตัวคันเป็น Shimano Zodias นะครับ Shimano Zodias นะฮะ Casting ห้าฟุตแปด อืม ห้าฟุตแปด สี่ท่อน ตัวเหยื่อวันนี้เป็นเอ่อเหยื่อที่ไปตกชะโดนะ แต่เอามาตกช่อนก็น่าจะได้เหมือนกันขนาดนี้นะดราก้านะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะ ใส่ผ้ามาป้องกัน ยู วี หน่อยนะครับวันนี้นะ อีกที่หนึ่งนะครับดราก้านะครับจะมาล่าปลาช่อนกัน ตัวเบสสองโอนะตัวเบสของดีคอยนะครับ หน่วงเบอร์ห้าเซตเบสพอปังปังพอ น้ำค่อนข้างแห้งนะครับสำหรับวันนี้นะ เพราะว่ามันแบบมันเป็นช่วง low season ของน้ำแล้วนะ น้ำเริ่มไม่มีแล้ว ช่วงนี้นะครับที่เราจะได้ เจอตัวปลาช่อนเป็นพิเศษนะ ง่ายเป็นพิเศษนะครับ ช่วงนี้ใครมาตีก็ได้ไปอ่ะนะสำหรับช่วงนี้ผมบอกเลยนะ ใครขยันตีก็ได้ไปนะที่จิบๆไม่รู้ใช่ปลาช่อนเปล่าก็ไม่รู้ ต้องซ่อนตาเบ็ดดีๆนะรู้สึกเหมือนสว่างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย กัดนะ กัดนะ ลาก ลากครับ ตัวเล็กอ่ะ กัดแต่ตัวเล็กเล็ก โอ้ยกระหางขาดเลยลายมาก อืม เหยื่อทรัพดาก้านะครับ อืม แต่มีตัวนั้นนะตัวเนี้ย เนี่ยมันมีตัวเรื่องหนีอะ ว่ายหนีหรืออะไร เออกัดเล่นจริงนะตัวน้อยนะ ตัวน้อยอ่ะ กัด โอ้ย ตัวเล็กมากแน่ๆเลย นี่ขนาดว่าเปิดเบ็ดวัดเลยนะไม่ใช่แบบ ก็ ผมก็ไม่ได้ อ่าการสว่างอะไรมากมายนะเนี่ย จริง ไม่ติดได้ไงวะ อีกสักทีดิเดี๋ยวจะส่งหน่อย อ่ะลองกลับมาไม้ไต่เดิมนะครับมันรู้สึกว่าน้ำตื้นแล้วก็ปลามันกัดหน้าดินนะมันไม่กัด top water นะครับเป็นเท็กซัสนะเดี๋ยว overfly นะครับ หกจุดห้า เซนน้ำหนัก สามจุดห้า กรัมนะเอาแค่นี้พอตะกั่ว หนึ่งจุดแปด กัดรู้สึกมันกัดหน้าดินนะถ้ามันกัดหน้าดินเราก็ต้อง เล่นเท็กซัสนะเอาให้มันเหมาะกับ สภาพที่หมายนั้นๆมันเป็นนะครับ อืม ลองลุ้นๆดูนะ ไม่ติด เซ็งเลยนะ ไม่วัดเต็มข้อเลยนะไม่ติดนี่ อยู่ตรงนี้แอบนอนตรงนี้ด้วย โอ้เบ็ดไม่เปิดเลยนะเนี่ย มันกัดตรงไหนของมันวะ ยางก็ไม่ได้เหนียวนะ โอ้เบ็ดไม่เปิด เซ็งเลย เข้าไม่โฉบเลย ไม่สู้เลยวะ โอ้ตัวป๊อกแค่นี้มันไปสู้อะไรล่ะ โอ้โหหลุดพอดีเลยดูดิ โอ้โหพับหยอง มันช้อนป๊อกอะ ป๊อกติดนะเออ พอมาดูไฟช่อนนี่ว่าติดเฉย ต้องไว้ขนาดนะครับผลงาน <laughs> ลูกปลาช่อนเนี่ยกำลังตัวน้อยอยู่เนี่ย ปล่อยครับ น้อยเกินไปไม่ไหวนะ ถึงจะไม่สู้เลยอะน้อยเกิน ออกมาจากนู่นนะตรงนู้นผักตบแนวเนี่ยมีตัวแน่นอนนะโง่แต่ตัวบอสบอสไม่มีเจอแต่ตัวน้อยอะ แต่ม เออแต่มันก็ว่าติด ตรากา มันจะกล้ากินตัวมันเท่าตัวนี้เลยนะเฮ้อ สุดยอดอยู่นะ ใช้เป็นตีนเตะนะ ตะวันตกดินนะครับก็พยายามจะหวดคือผมมาเล่นหวดอย่างเดียวในช่วงนี้ overhead อย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่ใช่รอกส่งเหยื่อเบามันจะส่งค่อนข้างจะยากๆนิดนึงนะสำหรับ เหยื่อที่มีมีน้ำหนักนะฮะ มันใช้พวกท่าแบบท่าที่ไม่ต้องการกระชากอย่าง rolling flipping ไม่ค่อยดีนะแต่หวดนี่ดีนะแล้วแบบ เอส วี อ่ะนะสมมติ เอส วี แล้วก็ skipping ดีนะสำหรับรอกตัวนี้นะครับถ้าอื่นพอได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ดีเท่า Alpha Air นะผมบอกเลยนะ Alpha Air ผมรู้สึกส่งพวกเหยื่อแบบน้ำหนักประมาณนี้เจ็ดกรัมพวกท่าพิเศษอะ rolling flipping fishing ดีกว่าระยะแม่งพุ่งกว่า ระยะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ในเรื่องของความการหวดนะฟอร์มการหวดอะโคตรไกลนะถ้าหวด มีแบบ ผมว่ายี่สิบเมตรอะ จริงๆนะแล้วก็ skip อีกนะไม่ได้รวมการ skip นะครับ skip ยัดได้อีกนะ <laughs> อย่างที่เห็นในคลิปอะนะครับเจอหมาย skip skip ได้อีกนะครับ มันใช้ประโยชน์ต่างกันนะเออเซตเหยื่อ topwater กับเหยื่อ underwater นะ แต่โดยรวมคือเหยื่ออะไรก็ได้นะให้มันตกปลาได้นะมันใช้ได้หมดนะครับ มีคลื่นน้ำมีคลื่นน้ำสนใจเปล่า มันกัดอะไรแรงขนาดนั้น เอ้ยตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้นะเหมือนเป็นปลาช่อนเลย กัดแรงมากเลยนะ ลองดูนะตรงนี้ เมื่อกี้ตบตรงนี้นะที่เสียงกัดตบตบตบตรงนี้เลย สายฟอนะสายฟอ ลงไป skipping นี่น่าจะเอาอยู่อะ โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรวะ อุ้ยได้เฉยว่าแล้วเนี่ยกัด มาซ้ำนะครับตอนตีไปไม่ได้เปิดกล้องนะนี่ ยังยังได้นะยังได้นะ ตัวนี้น่าจะได้กลับไปทำอาหารแล้วล่ะ นี่ตัวใหญ่นะไม่ใช่โดหรือช่อนวะเนี่ย ว่าแล้วว่าไอ้ตรงนี้มันมีไอ้ขาขาที่ว่าไปนะ ขาที่ว่าไปอะเจออยู่นะ กัดอยู่อะ ช่อนอะไซส์ดีด้วยนะ ตัวนี้นะเกินเค็มนะครับเดี๋ยวลองวัดขนาดดูว่าไซส์เท่าไหร่นะครับไม่ปล่อยตัวนี้กลับไปทำเค็มนะครับสองแต้ม นะครับเหยื่อนะครับก็เจ้าดราก้านะครับ ยังอยู่ในระบบนะยังอยู่ในสารระบบไม่ขาดด้วยนะนี่ โอเคขอบคุณมากครับ ขอว่าขนาดสวยๆนะ สำหรับช่อนตัวนี้นะว่าขนาดสวยๆเลยนะครับ ใช้โทรศัพท์ส่องแฟลชนะไม่มีแสงแล้วนะ สามสิบ สามสิบห้าเซนนะ ใช้ได้นะครับ เยี่ยมเลย อ่าสวัสดีครับนะนะนะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยตอนแรกคิดว่าได้แต้มเดียวนะขากลับมาก็ตีเล่นๆมาตลอดทางก็ไม่ได้เปิดกล้องนะเปิดตอนวัดอย่างเดียวนะครับก็ได้ปลาช่อนสวยๆเลยนะหนึ่งตัวสามสิบหกเซนมั้งอืมนะตัวนี้เก็บไปทำอาหารกินได้นะครับก็อีกตัวนึงก็ปล่อยตัวเล็กนะครับผมประกอบการวันนี้ก็สองแต้มเหมือนเดิมนะสู้ๆสองแต้ม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับกับผลงานเหยื่อของผมนะครับที่จะเป็นเอ่อเจ้าดราก้านะครับตัวนี้นี่ปลาช่อนกัดดีชะโดชอบใจนะครับก็ เทปผ่านแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะทำสีแล้วเดี๋ยวมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับก็คอยติดตามในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยแหละครับก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกท่านที่คอยติดตามนะครับรับชมนะครับก็อยากให้ให้กำลังใจกันนะครับผมก็วันหนึ่งก็มีเวลาออกหมายไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจากนะครับเลิกงานนะครับก็ใช้เวลาค่อนข้าง เอ่อเร็วนะครับในการออกหมายก็แห้วบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ อย่างว่าแหละพยายามหาคลิปให้นาได้รับชม ถ้าวันไหนได้อย่างนี้ก็แน่นอนได้มันมือนานาได้รับชมแน่นอน จุใจนะครับ ก็สุดท้ายนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ กดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจกันสักน้อยนึงนะครับนานาตกปลาด้วยกันเนาะ ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวก็มาตกใหม่เรื่อยๆนะครับ ซึมซับบรรยากาศนะครับ ยามคืนยามเย็นของของตลาดห้าใบนะครับ อืม แค่นั้นแหละนะครับ เจอกันคลิปต่อไปลุย